ต่อก็ได้พักแต่ไฟของ คลัตช์ทีดีตัวนี้นะ จอดปินแตกนะ opto พังนะลายปินขาดเดี๋ยวก็ค่อยต่อ นี่ลายนะ หาฝั่งนี้ก็ขาดไปหลายตัวซินเนอร์ห้าโวลต์พวกนี้เสียหมด ห้าจุดหก โวลต์พวกนี้สิบสองโวลต์เนี่ย หาทุกตัวปลดวัดหมดแล้วนะลายปินขาดเดี๋ยวค่อยๆโยกเอา นะ ด้านล่างก็ขาดกระผุเดี๋ยวก็ค่อยทำเอาทีละท่อนนะอันนี้ ไอ้ LAB GRUPPEN ตรงนี้เป็นพักจ่ายไฟนะตอนนี้ opto ที่มันพังเปลี่ยนไปแล้วนะก็ลองจ่ายไฟแล้วยังไม่ยัง ไฟยังไม่ออกนะก็ วัดอีกที ก็มี opto เสียหายอีกนะนั่นแหละ เทียบกับ เจ้าวงจรแล้วรู้สึกว่าจะ ตัวนี้ นะ เส้นนี้เป็นแรงไฟสิบสี่โวลต์เรียงขาหนึ่งอ่ะ opto ช็อตเนี่ยไม่น่าจะเหลือนะของพวกนี้ เดี๋ยวเราสอบแผงไดออกก่อนแล้วก็มาเตรียมอะไรเตรียมพวกนี้ใหม่ให้หมดนะทีนี้ เป็นคราบเป็นอะไรนะ นะ แผงไดถอดออกนี่อยู่แล้ว ความถี่ตรงนี้ต่ำนะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า เค นะ แล้วแต่จะจัด นะอ่ะ เดี๋ยวมาตะลุยกันต่อเรื่อยๆนะ ใช้เวลานิดนึงเครื่องนี้ผมก็ซ่อม ก็เกือบปีละ นะ รอของรออะไรรออะไรเท่าไรบ้าง ตอนนี้ครบแล้ว ได้เวลาปลุกชีพ นะ ค่อยๆทำที่แรกว่าจะลุย ของ คิว เอส ซี ก่อน ก็ อะไรทางนี้มาพร้อมก่อนก็ต้องหยิบทางนี้นะทำนี้ไปก็เดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนไปทำของขาย Lazada บ้างนะพอคำสั่งซื้อเข้ามานะ ในส่วนของ งานแอมรถก็ น่าจะถึง วันนี้พรุ่งนี้น่าจะถึงสองสามกล่องนะเดี๋ยวก็สลับไปทำมานู้นบ้างนะเพราะหน้าบ้านจะมีงานแอร์งานฟิล์มของรถยนต์อยู่นะทำอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะเจออะไรบ้างนะเดี๋ยวไปจัดการ กับชุดไฟลงไฟเลี้ยงอะไรพวกนี้ให้ครบเรียบร้อยก่อน ในกลุ่มตรงนี้ opto นะก็เดี๋ยวเปลี่ยนหมดเลย นะ พวกทรานซิสเตอร์ตรงนี้ก็ ไม่น่าจะรอดอ่ะเดี๋ยว เปลี่ยนหมดเลยแล้วกันนะแล้วก็จะซ็อกเก็ตมาเสียบ เวลาเราลองแผง <coughs> ไดเสียบลงไป มันจะได้ปิ้นไม่เสียหายนะ ทำให้ความถี่ออกมาก่อน ลอง อ่ะเปลี่ยนอะไร ชุดเล็กชุดน้อยไปหมดแล้วนะ ตอนนี้ ไฟคันหนึ่งอ่ะมีอยู่นะ ยี่สิบห้าโวลต์เลยนะ ไฟขาเก้าก็มีดันไปมาอีกนะ นี่ นี่ต้องมีสิบสี่โวลต์แต่ตัวนี้มียี่สิบเพราะว่ายังไม่มีแผงไดลงไป แต่ใส่แผงไดลงไปแล้วหายหมดเลย นะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะ อาการประสาทหลอนเพราะช็อตแตกเยอะแยะ แผงไดมีสามอันนะ เข้าไปเงียบกริบหมดเลย ก็ คงมีอะไรเสียอีกเดี๋ยวต้องไปหาดูกันต่อนะ นานมากบอร์ดนี้เกือบเกือบหนึ่งปีก็จะรอข้าวรอของได้มาก็ยังไม่ออกอีก จะหาต่อไป นะแต่คิดไม่ออกก็เอาไว้ก่อน มาหารับสุราก่อน ว่างๆมาทำต่อนะเดี๋ยวตอนนี้ผมไปหาแนวก่อน ลองดูไหมนะ อ๋อแล้วอ่ะ ขาเก้ามีไฟ นะ ไอ้ขาที่เป็นไฟสิบห้าโวลต์เนี่ย นะเหลือไม่ถึงหนึ่งโวลต์นะพอถอดแผงไดออก มี ตกสิบห้าโวลต์นะแผงไดไม่เสียนะ ถอดแผงขึ้นมาส่องมาสับก็ การเดิม มันก็เดี๋ยวมาไล่หา ในนี้ต่ออีกสักสองรอบสามรอบ อ่ะ หาไปเรื่อยหามาปีนึงแล้ว ยังไม่เจอหาไปเรื่อยๆ หรือจะซื้อใหม่ก็ได้ก้อนนี้ อ่ะ ก็ ห้าหกพันบาทอ่ะมีขายอยู่นะ แต่ก็เลือกที่จะซ่อมดีกว่าเนาะ อ่ะตอนนี้ลองออน หลังจาก รอข้าวรอของมานานเนี้ยมากลองก่อนปึ๊บอ่ะ ความถี่ออกมาแล้วนะ ออกไปแล้วก็เหลือ ไอ จี บี ที ใส่เข้าไปแล้วก็ลองให้ไฟออกฝั่งนู้นอีกท่อนหนึ่งจุด ปรับแต่งฝั่งนู้นนะ มาทีละ step step แหละ นะเดี๋ยวเราลองต่อรถไฟทวงไว้ ลอง on ไฟดู ไม่ไฟออกมาแล้วอ่ะ ตอนนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปลองใส่เครื่อง จริง อันนี้เอาไฟมาลองใส่นะตอนนี้ นะ จะมีอาการเสียก็คือ ช่องสี่กับช่องสองนะ ที่ไม่ดังอยู่นะ อึ๊บ อ่ะภาพอาจจะไม่นิ่งหน่อยอ่ะจับกล้องก่อน ไม่ดัง นะ นี่ ไฟมิวขึ้นเลย
สมองก็จะมีจำได้แน่จำ
หนึ่งกับสามดังปกตินะเดี๋ยวต้องมาถอดเอาพุทอีกนะ ก็จากภาคไฟเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวค่อยนั่นนะเยอะนิดนึง